ชาวราศีพิจิกในช่วงครึ่งแรกของพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การงานในเดือนนี้นะคะ สัปดาห์แรกไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่ แต่สัปดาห์ที่สองต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันจะเริ่มมีปัญหาหลายๆอย่างโถมทับเข้ามาแล้ว ตั้งแต่วันช่วงประมาณสัปดาห์ที่สองที่สามเป็นต้นไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะมีคนเข้ามาตรวจสอบปัญหาหลายๆอย่างต่อรออนุมัติรอตกสะเก็ดใช้เวลามากแล้วก็ทำให้อึดอัดใจส่วนเรื่องการเงินไม่ค่อยมีปัญหาอะไรนะคะ ก็ตามเงินมาตามที่ตกลงกันเอาไว้เลย แล้วก็ถ้าใครที่รอเงินโอนเงินออนไลน์เงินเครดิตอะไรพวกนี้นะคะ มีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูงมาก แต่ถ้าเป็นเงินธรรมดาทั่วไป อันนี้ก็ตามปกติของเราเลยนะคะ ไม่มีพิเศษ สุขภาพของเราไพ่บอกว่าเหมือนปลงตกเหมือนแบบเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยช่วงนี้นะคะ เราจะคิดขึ้นมาได้หลังจากที่กังวลและเครียดหลายๆอย่าง ปัญหารุมเร้าแต่เราจะรู้สึกจะมีวิธี handle ได้ บางคนหันหน้าเข้าทางศาสนาอะไรอย่างนี้นะคะ หรือว่าบางคนทำสมาธิมีวิธีการของคุณ การเดินทางไม่มีปัญหานะ ความรักครึ่งแรกของชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คนโสดมีโอกาสได้พบรักนะคะ จะเป็นจะเป็นคนใกล้ตัว คนเคยรู้จักคนที่เอ่อเคยพบหน้าเคยเคยอยู่ในชีวิตของเรานะคะ มีโอกาสที่จะได้กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อ หรือแม้กระทั่งบางคนเจอคนที่อายุน้อยกว่า แต่ก็นะลองมาดูไม่เคยมองคนนี้เลย แต่ว่าเดือนนี้คุณจะเริ่มมาพิจารณาเขาอีกครั้งหนึ่ง แต่คนมีคู่นะคะ คู่ของเราอาจจะเงียบๆไปไม่อยากติดต่อไม่อยากคุยไม่อยากสื่อสารอยากมีพื้นที่ของตัวเอง แต่สักพักเดี๋ยวว่าเดือนประมาณวันที่แปดที่เก้าเป็นต้นไปเดี๋ยวเขาก็กลับคืนมาคุยกันได้เหมือนเดิมไม่มีปัญหานะคะ ก็อย่าเพิ่งงอนกันล่ะ แรกๆจะเซ็งๆนิดนึงให้เขาเคลียร์ปัญหาของเขาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปตอแย ทีนี้คนที่รอการกลับมาของใครบางคนเราอยากจะบอกว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวกับของเขานะคะ แต่ว่าการได้ข่าวคราวของเขาจะเป็นการตอกย้ำให้ตัวเองเจ็บแล้วเจ็บอีก การกลับมาครั้งนี้ไม่ค่อยมีความสุข ถ้าคำแนะนำจากไพ่คือถ้าเลี่ยงได้ขอให้เลี่ยงแล้วก็